สวัสดีครับและวันนี้ก็อยู่กับ Meowcutecat นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม That's Not My Robloxian นะครับ เป็นแรงบันดาลใจมาจากเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า That's Not My Neighbor นะครับ เป็นเกมที่จะให้อันนี้ ให้ จับ เพื่อนบ้านนะครับ ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมอ่ะ สวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใบขออนุญาตไม่มีนะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ มีอันนี้ห้อง100103โอเค อยู่กับดีนิสเดลี่นะครับ อ่ะ 33931010 190 3310โอเค ใบยัง เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ยังไม่หมดอายุนะครับเอาเบิร์ดฟามิงโกเอาเบิร์ดฟามิงโก โอเค หัวล้าน โอเค ใช่ใช่ ใส่ผมแล้วก็อันนี้รับวิลลี่ โอเค อยู่ห้องนี้ ดีนิสจะต้องบอกว่าเอาเบิร์ดฟามิงโกไม่อยู่นะครับดีนิส 0103 0103 สวัสดีดีนิส นี่เอาเบิร์ดฟามิงโกไม่ได้อยู่ ใช่ เขามาแล้ว เขากลับมาแล้ว โอเค ได้อยู่ที่อันนี้หรือเปล่า ได้นะครับ เพนอ๋อ โอเค ไปเรื่อยเลยปะ โดยจริงแน่นอน โอเค โอเค นี่ใคร มาสเตอร์ไมค์ มาสเตอร์ไมค์อยู่ห้อง2303 มาสเตอร์ไมค์ 61485303 61485303โอเค ถูกใบยังไม่หมดอายุ แล้วก็ อยู่กับซูเกนซูเปอร์มาสเตอร์จะไม่อยู่ 0303 โอเค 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 ตัวจริง ทำไมไม่มีตัวปลอมมาเลย นี่เด็กคุณอดัมบิ๊ก คุณอดัมบิ๊กอยู่304โอเค304อดัมบิ๊ก โอเค 659717 69717 โอเค คุณอดัมบิ๊ก มีไฝอยู่ แก้มข้างซ้าย แล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดหัวล้าน โอเค แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว โอเค โอเค แล้วก็นี่ อันนี้มีโอเค ลูกถังปีเตอร์ โอเค ใช่ใช่ เดี๋ยวขอเช็คอีกที โอเค โอเคใบยังไม่หมดอายุนะ โอเค เดี๋ยวลองเช็คนะ 03 04เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เพตันบิ๊กสปีกใช่ เอ้า แสดงว่าคนนี้ก็ตัวปลอมมาดิ โอ้ย1188 CAT มาเลยนะกลุ่ม CAT กำลังจะกำจัดตัวปลอม รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ทำงานต่อได้ไปได้เลยนะ โอเค คนต่อไปนั่นก็คือ โอ้โห จอห์นเบคอน โอ้ ดูหน้าก็อันนี้แหละ ไปไปไป1188 CAT มา สวัสดีคุณ อันนี้พวกเรากำลังจะส่งผู้จัดการไป เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ตัวคนจัดการเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถทำงานต่อไปได้เลย ตัวปลอมสองคนติดนะ ฮัลโหล โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ใส่ผมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวปลอมมั้ยเนี่ย 0303 0303 มาสเตอร์ไมค์ก่อนหน้านี้นะครับผมเห็นมาสเตอร์ไมค์เขามาแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวลองโทรดู เขาจะต้องบอกว่าอยู่ทั้งคู่ 0303 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ 03 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง 0303 เอ้า 0303 ใช่ปะโอเค อันนี้สปริงโอเค ตัวปลอม 1188 มา โอเค คนต่อไปจะคือใครนะครับ คริสเตียนออเรนแมนนะครับ อยู่ห้อง 102 โอเค 102 102 โอเค 172642 โอเค รูปเหมือนในรูปเลยนะครับ เดี๋ยว เหมือน โอเค เหมือน โอเค แม่ขออนุญาต อันนี้มีโลโก้แมว อันนี้มีโลโก้แมวเป็น Orange Farmer ใช่ Just โอเค อยู่ห้อง มิลแมนต้องตอบนะครับ หรือถ้าเขาไม่อยู่ก็ 0102ผิดเหรอ 0102 01 เอ้า 0102อ๋อ แสดงว่าคนนี้เขาน่าจะเป็นตัวจริงปะปล่อยปะ ว่าอยู่ทำไมไม่มีคนรับสาย นี่ คนนี้มาแล้วผู้สร้าง Roblox เดี๋ยวมาบูเดอร์แมน เดวิด บูเดอร์แมน เดวิดบาสุกิก็น่าจะใช่ เดี๋ยวอยู่ห้อง 002 โอเค 002 โอเค แล้วก็มาอยู่กับคุณ Roblox 90100 โอเค ถูก นี่ใส่เป็นแบบนี้ ใส่โอเค เดวิด บูเดอร์แมน เดวิด บูเดอร์แมน เดวิด บูเดอร์แมน อันนี้ใบยังไม่หมดอายุ อยู่ห้อง 0302 0302 Roblox Speak เดวิดไม่ได้อยู่บ้าน โอเค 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 กลับมาแล้ว โอ้โหยถามเรื่องหน้าก่อนเดี๋ยว มันมีอะไรผิดปกติกับใบหน้ามา มา 1188 CAT มาด่วน โอเค โอเค ไปไปไป โอเค ไปต่อแปลกๆเขาต้องใส่หมวกเปล่า เขาต้องใส่หมวก แบดเบย์ 0202 โอเค 02เจลต้องอยู่ 00201 อันเจลโอเค ตัวปลอม 1188 โอเค เอ้ย 1188 ครับ ไปไปไปต่อ คุณเพสตันบิ๊กใช่ไหมเพสตันบิ๊ก เดี๋ยว อยู่ห้อง โอเค 4เพสตันบิ๊ก197177โอเคเพสตันบิ๊กมีไฟอยู่ตรงนี้ปุ๊บ โอเคโอเคโอเคใส่ใส่ใส่โอเค0304 0304โอเค โอ้เพสตัน อ้าวตัวปลอม ดีนะโทรอ่ะ มา CAT ต้องมา1188 CAT มา เอ้าทำไมกดไม่ได้ โอเคโอเคกดได้แล้วโอเคไปไปไป นี่คือใครเนี่ยคุณมิสเตอร์สแกรี่อยู่101เป็นห้องแรก อยู่กับคุณมิสเมย์มิสเตอร์สแกรี่2663โอเคโอเคโอเค ยังไม่หมดอายุนะ เดี๋ยวแต่ผมลืม checklist นะ แต่ก็ข้ามไปถอนโอเคก็ได้ เดี๋ยวนะ 0100โอเค0101ไปไปไป ให้เดี๋ยวยังไม่ทันดูเลย พี่เมย์มิสเตอร์สแกรี่มาอยู่บ้านโอเคเขากลับมาแล้วไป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 โอเคเขาไป checklist อยู่แล้ว ไม่ต้องเช็คก็ได้มั้งอุ้ยเดี๋ยว ทำไมผมเป็นงั้นน่ะ ทำไมผมสีเทาอ่ะ ลืมใบขออนุญาต ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวอยู่อาคารไหนอยู่อาคารไหน อยู่2โอเค24เจมเบคอนต้องอยู่บ้านกับ จอห์นเบคอนน่าจะไม่อยู่0204เหรอ ฮัลโหลจอห์นเบคอนโอเคโอเคตัวปลอมไป1188 CAT หน่วย CAT มาเลยโอเคโอเคไปไปไป โอเค จบยัง โอ้ยังไม่จบใครเนี่ย คุณ นิคิลิสเคสอยู่1014โอเค อยู่คนเดียวนะครับ1848โอเค เดี๋ยวปีนิกกี้นิกกี้เคส 8906โอเค มายังไม่หมดอายุนะ ดูที่ playlist อยู่นะครับ โอเค คือก็ เดี๋ยวลองโทรไปนะครับ 01 0104 โอเคเอ้ย 0 ไม่ 0104ไม่อยู่บ้านแสดงว่าคนนี้คือตัวจริงนะครับไป หน้ามิวแมนมากเลยอะมิววิ่ง หน้าแมน face แมนหน้าแมน face นะครับ face แมนโอ้โห ดูจากหน้าตาแล้วอะขอถามหน้าตาหน่อยได้ไหมแล้วมันผิดปกติฉันดูโอเค อยู่กับ1014โอเค ต้องอยู่บ้านนะครับ1013โอเค0103โอเคฮัลโหลโอเคตัวปลอม1188ปึ๊บปึ๊บมาจากการเลยปังมา โอเคเสร็จแล้ว นี่คุณมิวแมนนะครับอะไรเนี่ย คือคุณมิวแมน คุณมิวแมน 1 102 02ฮะ คือเดี๋ยวงง10288ก็ โอเค ถูกหมดโอเคถูก มีอันนี้โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มิวแมนอันนี้โอเค0102 0102โอเค skip จริงมิวแมนไม่อยู่โอเค ได้ไปมิวแมน เสร็จยังโอ้เสร็จแล้ว rank S โอ้โหมาเล่นครั้งแรกนะครับ rank S โอ้โห เล่นครั้งแรกก็ได้ rank S เลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ